หากพูดถึงผู้นำด้านอุตสาหกรรมและเทคโนโลยียานยนต์ของโลกนั้น Ford Motor ถือเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นแนวหน้า เนื่องจากว่าในหลายๆปีที่ผ่านมา Ford ได้สร้างรถยนต์ที่เป็นที่นิยมของลูกค้าออกมาหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Ford Mustang หรือ Ford F-150 ล่าสุด Ford Motor Company ได้ก้าวไปอีกขั้นโดยการปล่อยวิดีโอทีเซอร์กระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง Ford F-150 Lightning ออกมาให้ได้ชมกัน พร้อมกับการบอกกำหนดการการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคม 64 นี้ สำหรับ Ford F-150 นั้นถือเป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุดในอเมริกา แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งจึงถูกจับตามองและให้ความสำคัญ และการที่ Ford ใช้ชื่อรุ่นว่า Lightning นั้นสามารถยืนยันได้ 100% ว่าตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนไฟฟ้า นอกจากนั้น Ford ยังยืนยันอีกว่า F-150 Lightning จะเป็นกระบะไฟฟ้าที่มีสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในตลาดในตอนนี้ แน่นอนว่าหลังเปิดตัวแล้ว คู่แข่งโดยตรงคงหนีไม่พ้น Tesla Cybertruck และ Rivian R1T ที่เป็นกระบะไฟฟ้าสมรรถนะสูงเช่นกัน โดยเฉพาะ Cybertruck ที่เคยมีการเอา F-150 ไปแข่งชักเขย่อในรอบนี้คงถึงแมตช์ล้างตาของ Ford บ้าง สำหรับประสิทธิภาพของระบบขับเคลื่อนนั้นทาง Ford ยังไม่ได้เผยแบบเจาะจงว่า F-150 Lightning จะมาพร้อมกับขุมพลังแบบไหน บอกแต่เพียงว่าตัวรถจะให้ประสิทธิภาพมากกว่า F-150 Raptor รุ่นก่อน ที่ใช้ขุมพลัง EcoBoost 3.5 ลิตร V6 ที่ให้กำลัง 450 แรงม้า พร้อมแรงบิด 691 นิวตันเมตร นอกจากนั้น F-150 Lightning จะให้อัตราเร่งที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาอีกด้วย สำหรับ F-150 Lightning นั้นจะเริ่มเข้าสู่ลายการผลิตในช่วงกลางปีหน้า โดย CEO ของ Ford ได้กล่าวว่า รถยนต์รุ่นโปรดของคนอเมริกาที่มีมาเกือบครึ่งศตวรรษกำลังจะขับเคลื่อนด้วยระบบดิจิตอลและไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และยังสามารถจ่ายไฟให้กับบ้านได้ด้วยในกรณีไฟดับและต้องการไฟฟ้าแบบเร่งด่วน พร้อมกับระบบซอฟต์แวร์ที่สามารถอัปเดตได้อัตโนมัติแบบ Over the Air อย่างไรก็ตามรายละเอียดอื่นๆนั้น เราจะได้ทราบพร้อมกันในวันที่ 19 พฤษภาคม 64 ที่จะถึงนี้ หากมีข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในครั้งหน้า กดไลค์และกดติดตามช่องของเราเลยตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ